จะระบุชื่อได้ไหมคะในตำรวจที่ถูกเข้าข่ายหนึ่งห้าเจ็ดแล้วก็มีเข้าข่ายคนนะคะ
ตอนนี้ที่ระบุตอนนี้ที่ระบุ
จากจากการสอบสวนจากพิเศษ
จากการตรวจสอบของคณะกรรมการตรวจสอบของภาคที่ลงมาตรวจสอบพยานหลักฐานซึ่งมีระยะระยะเวลาในการตรวจสอบสามวัน
ค่ะ
แต่เรารวบรวมพยานหลักฐานแวดล้อมแล้วน่าเชื่อว่ามีการกระทำผิด
หลักฐานชิ้นสำคัญคือถุงดำนี่เจอหรือยังอะคะที่ที่ทำการทำค่ะ
อันนี้เราตรวจสอบซึ่งกระบวนการที่สื่อมวลชนถามไปอยู่ในกระบวนการของการสอบสวนครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนก็คงรับคำร้องทุกข์แล้วก็ต้องเรียกดาบพิเศษมา มาพบแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ
นอกจากนี้นะครับเรื่องผลสอบผู้ปกครองเด็กนะครับที่ว่าเราคุยว่าอาจจะมีการมาดำเนินคดีเรื่องพรบเด็ก นะครับมีมีข้อมูลเรื่องนี้
เอ่อการการสอบสวนเด็กเนี่ยก็เป็นเรื่องของการของจังหวัด ครับผู้ปกครองครับผู้ปกครองก็ต้องอยู่ในคณะกรรมการของจังหวัดต้องมีการสืบสอบด้วยซึ่งตอนนี้มีการดำเนินการอยู่แต่คงต้องใช้เวลานิดหนึ่งซึ่งจะประกอบกับสำนวนที่ฆ่า นางนางสาวกบครับ
ท่านครับ
ครับ
ขณะนี้ดาบพิเศษยังคงปฏิเสธอยู่ใช่ไหมครับ
ครับจากการคณะกรรมการตรวจสอบเนี่ยได้ไปสอบปากคำแล้วเขาให้การปฏิเสธครับ
ดาบพิเศษเนี่ยค่ะ เชื่อถือได้มากแค่ไหนนะคะ แล้วก็น้ำหนักเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ครับ คือคลิปที่สนทนาเนี่ยทางคณะกรรมการตรวจสอบก็รับฟังมาเอามาประกอบในเรื่องของการตรวจสอบครับซึ่งตรงนี้ก็ไปสู่กระบวนการสอบสวนตามปวิอาญา นี้การตรงนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนต้องมีหน้าที่ในการชั่งน้ำหนักพยาน ซึ่งตรงนี้ก็ปล่อยให้เป็นอำนาจของพนักงานสอบสวนครับ
ท่านครับนอกจากคลิปเสียงแล้วเนี่ยภาพวิดีโอที่บันทึกระหว่างการสอบปากคำลุงเปียกเนี่ยที่ท่านบอกว่าชุดคณะกรรมการตรวจสอบอยู่เป็นอย่างไรบ้างท่านตอนนี้
อันนี้ก็เป็น เรายังเปิดเผยไม่ได้นะครับเราอยู่ในในเอกสารที่เราส่งให้ทางจังหวัดกับโรงพักไปดำเนินการต่อครับ
ท่านคะรบกวนนิดนึงค่ะท่านคะ
ครับ
อย่างกรณีที่เรามีการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วแต่ไม่พบว่ามีการซ้อมทรมานหรือการวางอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่การที่ลุงเปียกรับสารภาพน่ะ โดยระบุว่ามีการใช้น้ำเสียงกระโชกโฮกฮากลักษณะบังคับบีบบังคับเขาเนี่ยมันกระทบต่อจิตใจลักษณะนี้จะไม่เข้าข่ายกระทำความผิดเหรอคะท่าน
อย่างนี้ต้องเรียนสื่อมวลชนให้ทราบว่าคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ยได้ไปดำเนินการสอบสวนของลุงเปียกแล้วบอกว่าหมอไม่ให้สอบเนื่องจากอยู่ในระหว่างการรักษาเรื่องของการพิษสุราเรื้อรังไม่ให้ยาอยู่ไม่ยอมให้สอบ แล้วก็ ใช้พยานหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้องมาซึ่งจะผิดหรือไม่ผิดเนี่ยก็ต้องให้ฝ่ายสอบสวนเนี่ยดำเนินการต่อพิจารณาอย่างที่ผมเรียนสื่อมวลชนท่านที่ทราบว่าพนักงานสอบสวนก็ต้องมีหน้าที่ชั่งน้ำหนักพยาน ถ้าเข้าข่ายกระทำผิดกฎหมายก็ดำเนินการอย่างเด็ดขาด ผิดของเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานรัฐหรือไม่เจ้าพนักงานในที่นี้ก็หมายถึงเจ้าพนักงานตำรวจหรือไม่ ซึ่งเรารวบรวมน่าจะมีพยานน่าเชื่อว่ามีการกระทำผิด ตำรวจสองนาย สองนายนี่น่าเชื่อว่ากระทำผิดตามกฎหมายประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดครับ
ท่านคะกรณีดาบวิเศษเนี่ยค่ะในเมื่อไม่ได้มีเพียงพอมีเพียงมีเพียงแค่คลิปเสียงแบบนี้น้ำหนักการที่จะเอาผิดเขามีมากน้อยเพียงแค่ไหนอะคะเพราะคดีเนี่ยค่ะมันจะเป็นยังไงอะคะท่าน
คืออันนี้ต้องเรียนสื่อมวลชนให้ทราบว่านี่เป็นคณะการคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง